ก็ต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ เล่าความหลังกับหนังศรีโตโดยผมหนังศรีโต ศ.ศรีพัฒน์ มีคนเคยถามผมหลายคนครับ เรื่องราวของจุดเริ่มต้น ที่ผมมาหัดหนังตะลุง เพราะว่า ฉายาของผมนี่ครับ เมื่อเข้ามาสู่วงการหนังตะลุงแล้วนี่เขาเรียกกันว่า มังกรลุ่มแม่น้ำตาปี คือจากลักษณะภายนอกเนี่ย ไม่น่าจะเล่นหนังได้ นะครับหลายคนว่าน่าจะเป็นจีนขายหมูในลาดหลายคนว่าน่าจะเป็นผู้จัดการธนาคาร นะครับ ผมต้องบอกปนีครับ ผมนี่เกิดมาในครอบครัวที่พ่อเป็นคนไทยรับราชการ แม่เนี่ยเป็นคนจีน นะครับ จีนนกเกียน ผมเองในสมัยตอนเกิดมาเนี่ยครับมีชื่อจีนเหมือนกัน นะครับแต่ว่าแม่แกลืมซะแล้ว ทีนี้ เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อเนี่ยรับราชการก็จริงแต่พ่อเนี่ยเป็นไทยแท้ นะครับเชื้อสายของพ่อเนี่ยก็ เป็นคนจังหวัดตรังโปกยาเนี่ยเป็นคนจังหวัดตรังนะครับ ก็พ่อนี่ชอบแลนั่ง นั่งลุงนะครับชอบแลนั่งลุง ก็ตอนเด็กๆผมก็เที่ยวตามพ่อไปแลนั่งลุงตามสถานที่ต่างๆนะครับเวลามีงาน แต่พอเป็นวัยรุ่นเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจครับ ช่วงหมอหนึ่งหมอสองหมอสามเนี่ย ก็ไปสนใจฟังเพลงนะครับแบบวัยรุ่น แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมกลับมาสนใจ นั่งตะลุง ก็ตอนหมอซี่นะครับ ผมได้เรียนวิชา ภาษาไทย มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่ต้องอ่าน แล้วครูเขาสอน ผมไม่แน่ใจเป็นหนังสือนอกเวลาไม่แต่เขาชื่อว่าประจักษ์ วิจารณ์นะครับ มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราต้องเรียนแล้วเราต้องสอบนะครับคือเรื่อง ตัดลิ้นหนังตะลุง ตัดลิ้นหนังตะลุงนี่เป็นเรื่องสั้นที่ทุกคนในชั้นเนี่ยจะต้องเรียนในห้องผมจะต้องเรียน นะครับผมจำได้ว่าตัดตัดลิ้นหนังตะลุงเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับนายนั่ง ชื่อนั่งปริงพระอภัย นะครับ เป็นเจ้าดินดอน อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่จะต้องแข่งนั่ง กับนั่งที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นนะครับ คือนั่งเถียงเทวา ทีนี้จะต้องมีการฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อจะเป็น ยอดนั่งคือพระเอกของเรื่องคือพริงพลาภัยตรงให้ชนะนะครับชนะนั่งเถียงเทวาให้ได้ ทีนี้เมื่ออ่านเรื่องนี้แล้วผมก็ชอบ นะครับผมชอบเป็นการส่วนตัว แล้วในสมัยนั้นเนี่ย ผมเรียนชั้นม สี่ ม ห้า ม หกนี่ครับที่โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล จังหวัดกระบี่แล้วก็มีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งครับชื่ออุสมานลูกยี่ อุสมานนี่เป็นคนที่ชอบแลนั่งลุง เมื่อมีงานปีใหม่นี่ครับ ที่โรงเรียนอำมาตย์เขาจะต้องปิดสิบวันเพื่อจะไปออกร้าน ขายของ ที่ในงานปีใหม่นะครับ ก็ผมอุสมานเนี่ยก็จะ หลังจากที่เสร็จภารกิจที่ต้องเข้าเวรแก่ร้านโรงเรียนแล้วเนี่ย พอรอบดึกสักทีที่เอ็ดเราก็จะพาซาดไปหนังเล่นั่ง ซึ่งมาแสดงในงานปีใหม่ งานสิบคืนก็มีนั่งตั้งสิบคืนครับ ผมจำได้ว่า ในสมัยนั้นคนที่รับผิดชอบ เมานั่งลุงจัดนั่งลุงจัดมรสพเนี่ย คือ นั่งคลาว อาจารย์คลาวนะครับ เราก็เล่กันสมัยนั้นจำได้ว่านั่งประถมไอ้ลูกมี่นี่มาแสดงบ่อยที่สุดถ้าเป็นงานปีใหม่ของจังหวัดกระบี่นะครับ มาที่หนึ่งก็สามคืน นั่งก็เริ่มแสดงแต่ตีสิบเอ็ดแล้วไปเลิกกันด้วยครับตีห้า นะครับ ก็ทำไม่ชอบแต่ก็แต่ก็ไปสนใจเรื่องอื่นมากว่า แต่พอปีสองพันห้าร้อย สามสิบนี่ครับ ผมก็ไปเรียนราม แล้วช่วงนั้นไม่แน่ใจว่าปิดเทอมมาผมก็กลับมา กลับมาที่โรงเรียนอำมาตย์นี่ครับ อำมาตย์โรงเรียนอำมาตย์เขาจัดงาน นะครับ จัดงานครบรอบแปดสิบปีของโรงเรียน งานทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าสามคืน คืนแรกเขารับอาจารย์ณรงค์ ตะลุงบัณฑิตจากจังหวัดตรังครับ มาเล่นว่าง คืนที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจมีโนราหรือมีอะไรสักอย่างแต่พอคืนที่สามก็มี นั่งปฐมไอ้ลูกมี่ นั่งปฐมไอ้ลูกมี่เนี่ยครับที่ได้มาเล่นในงานนั้นเนื่องจากว่านั่งปฐมไอ้ลูกมี่เนี่ยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลนะครับ เรียนจบมชสามที่โรงเรียนอำมาตย์ อาจารย์ณรงค์ที่ได้มาเล่นเนื่องจากว่า อาจารย์ณรงค์นี่ครับมีเพื่อนครูที่สอนโรงเรียนอำมาตย์นี่หลายคน สมัยที่ไปเรียนมศวบางเส้น นะครับ ผมก็เลยอาจารย์ณรงค์คืนนั้นประทับใจมาก คืนนั้นเนี่ยอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตเล่นเรื่องปริศนา ชีวิต นะครับ เล่นเรื่องปริศนาชีวิต เล่นเรื่องปริศนาชีวิตคืนนั้นเนี่ย ตามสไตล์อาจารย์ณรงค์เลยทั้งล็อกทั้งเล่ตั้งแต่อาจารย์ออกเดินทางมาจากจังหวัดตรังมาจนถึงจังหวัดกระบี่ผ่านนู้นผ่านนี้เป็นที่ชื่นชอบผมเล่จนว่างกับคืนนั้น แล้วก็นึกชอบ นึกรักหนังตะลุงตั้งแต่บัดนั้น เป็นต้นมา คือนึกในใจว่ามีโอกาสจะต้องเล่นหนังตะลุงให้ได้ นะครับ เสร็จแล้ว พ่อ ขึ้นปีซ่องเนี่ย นะครับปีซ่องปีสามเนี่ยผมย้าย ออกจากบ้านของอาเนี่ยไปอยู่ที่ห้อคนแล้วก็ไปอยู่บ้านเฉา พ่อไปอยู่บ้านเฉาเนี่ยครับ ก็ไปพบเพื่อน นะครับรุ่นผีซึ่งเป็นเด็กยะลาเด็กปัตตานี นะครับ ทีนี้เพื่อนๆรุ่นผีเนี่ย เขาก็ แล่งเรื่องนั่งลุง นะแล่งเรื่องนั่งลุงแต่ผมมัน ไม่รู้จักนั่งที่เขาแล่งแหละครับ เพราะว่าผมอยู่บาบนนี่ก็รู้จักตอนนั้นอาจารย์ณรงค์เริ่มมีชื่อเสียงนะรู้จักอาจารย์ณรงค์รู้จักอาจารย์นั่งพรหมนะ นะครับตอนสมัยนั้นนะครับ อ่า นั่งประเคียนระฆังทองอ่าสมัยนั้นนะ ที่เขาเริ่มมีชื่อเสียง นะครับ นั่งสุรเชษฐ์อ่า นะครับ แต่ รุ่นผีเดี๋ยวเขาอยู่แถวยะลาปัตตานีเขาแร่งถึงนั่ง นักครินชาทอง ซึ่งเขาชื่นชอบมากนั่งนักรินชาทองเขาว่าเล่นสนุกเล่นล็อก มีคติ นะครับผมก็อยากจะฟังสมัยนั้นต้องฟังเทปคาสเซ็ต ก็มีอยู่ปีนึงเขากลับเขากลับบ้านกัน เสร็จแล้วสมัยก่อนเวลาเขากลับบ้านกันนี่ครับกลับไปปัตตานียะลาเนี่ยเขาต้องมาต่อรถ ที่ หอนาฬิกาที่หาดใหญ่ ทีนี้หอนาฬิกาที่หาดใหญ่เนี่ยครับก็จะมี ร้านขายเทปคาสเซ็ต มาก ก็ เขาซื้อเรื่อง ของนั่งนักรินชาทองเนี่ยเอาไปฝากผม ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีเก้าม้วนหรือสิบม้วนผมจำไม่ได้ครับ เทปเนี่ย เรื่องความจริง ไม่นี่ความจริง อ่า ที่นางเอกถ้าจำไม่ผิดชื่อยายเป็นซี่นะครับ ก็ผมไปฟังเขาไปขึ้นสื่อไปให้ผมให้ตังค์เลยเขาก็ สื่อไปให้แหละครับผมเริ่มฟังเชื่อไหมว่า สามมวนแรกเนี่ย สามมวนแรกเนี่ยผมไม่ล็อกเลยผมมาเรื่อยนั่งนี่ คือสมัยก่อนเล่นหลุงเนี่ยเขาถ้าพอออกหรือซี่ควัดโคป้ายหน้าบทนี่ก็มวนนั่นแหละ พอมวนที่ซ่องก็เป็นเรื่องของ อ่า เจ้าเมืองตั้งเมืองไปยกนู่ยกนี่มวนที่สามก็ออกในเมืองกายสมอมาเริ่มล็อกน้อยๆ แต่ไม่เท่าไรพ่อแต่มวนที่ซี่เป็นต้นมา เชื่อไหมครับว่าผมประทับใจมากเพราะ ฉากที่ออกมาเนี่ย เป็นฉากนู่นหนุ่ย เถงข้ออาจารย์นครินทร์นะชานุหนุ่ยเถงหนังเอกหรือซี่ นะครับ แกออกไปนั่นก่อนเช่นแล้วพอยุทธปักไอ้เหนื่อยออกมาโทออกมา ที่นี่เริ่มห้าเนี่ยแล้วกับพออาจารย์ นครินทร์เนี่ย ไอ้โทของแกเนี่ยกับ โรงเพลงแปลงเพลงลูกทุ่งสมัยนั้นที่ดังๆนี่แกพาไปแปลงเป็นเรื่องกินหมด แรงอะไรเป็นเรื่องกินหมดผมประทับใจมาก นะครับผมประทับใจมากเลยผมนึกในใจว่า ถ้าผม เล่นหนังนะครับผมจะต้องเอาไอ้โทเนี่ยมาเป็นตัวตลกเอกให้ได้ เพราะผมชื่นชอบไอ้โท ของอาจารย์อาจารย์นครินทร์ชาทองมาก นี่คือจุดความว่างเลย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ ถอยหลับรุ่นพี่ก็กลับบ้านก็ให้เขาสื่อ ก็อาจารย์นครินทร์ชาทองผมเองเวลากลับบ้าน มาที่สุราษฎร์นะครับ ก็ ผมจะนั่งรถบัส <laughs> ไปสื่อเทพที่ห้างเทพราชธานี ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เหลือของอาจารย์ณรงค์ตอนนั้นของ อาจารย์ณรงค์ของนั่งปฐมไอ้ลูกมี่มาฟัง นั่งสุรเชษฐ์มาฟังนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้น เอาเป็นว่าเรื่องราวที่ผม จะได้หัดนั่งแรงบันดาลใจอ่ะผมลาว ไว้แค่นี้ก่อนนะครับตอนที่หนึ่งสำหรับเรื่องราวจุดเริ่มต้น การมาเป็นหนังศรีโตซอสีพัดถ้าใครชอบเดี๋ยวฟังต่อกันในตอนที่สอง อ่าสำหรับตอนนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับฟัง รายการเล่าความหลังกับหนังศรีโตขอบพระคุณมากครับ